รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะฮะ Audiocomm นะฮะ โมเดล อาร์ ซี เอส เอช หก ห้า เค แปด เอส ครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะฮะ ใช้ไฟบ้านเรานะครับ ตัวหนังสือญี่ปุ่น เปลี่ยนหม้อแปลงเป็นไฟบ้านเราและเสียบตรงไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ไม่ต้องผ่านหม้อแปลงไฟร้อย ตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือมีรอยแตกตรงนี้นะฮะ ขอคนรับได้นะครับ แต่เสียงอะไรโอเคหมด ระบบใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบระบบวิทยุนะฮะ
เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติทางทะเลป้องกันภัย
วิทยุได้ถึงคลื่นร้อยแปดบ้านเรานะฮะ
แรกของไทยปลดประจำการทั้งสี่ลำและยังจำเป็นที่จะต้องมี
เสาวิทยุไม่หักไม่งอครับ
ย้ำว่าสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ที่มีความตึงเครียด การเสริมสร้างกำลังทางเรือ ได้ พร้อมยืนยันการจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือได้พิจารณาอย่างรอบคอบ
เดี๋ยวทดสอบระบบอาจจะวิทยุนะครับ
คำนึงถึงความคุ้มค่าต่อเศรษฐกิจ และความมั่นคงของผลประโยชน์ทางทะเลของชาติอย่างเต็มที่
เครื่องนี้กอซ้ายกอขวาได้นะฮะ
ผมขอยืนยันว่าผลประโยชน์ของชาติ ยี่สิบสี่ ล้านล้านบาททางทะเลนั้น กองทัพเรือจัดซื้อเรือดำน้ำลำสองและสามวงเงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท โดยชำระในปี หกสี่
ม้วนฝืดกอขวาไม่ค่อยไปนะฮะแจ้งตำหนิอีกอย่างหนึ่งนะครับ
สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้าล้านบาทนั้นเมื่อเทียบกับผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเป็นเพียง ศูนย์จุดศูนย์เก้าสามเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวฟังที่อัดเมื่อกี้นะ
คุ้มค่าต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของผลประโยชน์ทางทะเลของชาติอย่างเต็ม
เนี่ยที่อัดเมื่อกี้นะครับ เครื่องสายพานใหม่ไม่มีหย่อนมียานนะฮะ ใช้ได้ยาวๆนะครับ โทนปรับได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ